พบกันเช่นเคยค่ะ เมนูที่แม่อ้อยจะทำวันนี้ก็คือปลาช่อนลุยสวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นปลาช่อนนะคะแม่อ้อยซื้อปลาช่อนที่ตลาดมานะคะ แล้วก็นำมาทอดนะคะ ก่อนจะทอดนะคะ เราต้องมาบั้งก่อน ปลาที่เขาทำให้เสร็จที่ตลาดเลยนะคะ แล้วก็ซับให้แห้งนะคะ ล้างให้สะอาดหลายๆน้ำนะคะ จนเขาไม่มีเมือกนะคะ จะคลุกแป้งหรือไม่คลุกก็ได้นะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ แล้วเวลาทอดต้องใช้น้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ แล้วห้ามไปคนห้ามอะไรเขานะคะ จนกว่าเขาจะร่อนกระทะขึ้นมานะคะ พอทอดออกมาเขาก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นผัก ที่ใส่ในเครื่องยำนะคะ ก็จะมีตะไคร้ มีมะนาว มีหอมแดง ใบมะกรูด พริกจินดา ขิง แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมะนาว พริกแห้งทอด แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพริกเผานะคะ ถั่วลิสงนะคะ หรือใครไม่มีก็เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ จะทอดหรือคั่วก็ได้ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นสะระแหน่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำสำหรับทำเป็นน้ำยำนะคะ ก็จะมีน้ำน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำส้มมะขามเปียก น้ำปลานะคะ สัดส่วนแม่อ้อยใช้เท่ากันนะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำตัวนี้ไปตั้งไฟก่อนค่ะ นี่เรามาเริ่มปรุงน้ำยำกันเลยค่ะ นี่นะคะแม่อ้อยนำไปตั้งไฟเรียบร้อยนะคะ เทลงเลยค่ะ ตามด้วยพริกเผานะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ความหอมด้วยน้ำมะนาวนะคะ ขอชิมรสชาติดูเบื้องต้นก่อนนะคะ ขาดความหวานนิดนึงค่ะ ไว้เติมน้ำตาลไปนิดนึงนะคะ รสชาตินี้สามารถปรุงได้ตามชอบใจนะคะ นะคะนำเครื่องทั้งหมดนะคะ ลงไปเลยค่ะ ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ไว้ใส่ถั่วไปก่อนนะคะ ครึ่งหนึ่ง เสร็จนะคะนำตัวนี้ลงไปเลยค่ะ ราดลงไปเลยนะคะ นี่ ขอบอกค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เครื่องแน่นๆเลยนะคะ เนี่ย ถ้าใครชอบแบบกินสมุนไพรนะคะ จัดเองนี่แบบโหสะใจเลยค่ะ ทำกันก็ไม่ยากนะคะสำหรับน้ำยำ เสร็จนะคะแม่อ้อยจะโรยด้วยถั่วลิสงอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งทอดนะคะ โรยด้วยสะระแหน่ค่ะ เนี่ยแค่นี้ก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับปลาช่อนลุยสวนของเรานะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูปลาช่อนลุยสวนนะคะทำกันไม่ยากใช่ไหมคะดูนะคะดูหน้าตาใกล้ๆนะคะน่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ โหแบบเครื่องสมุนไพรแน่นๆเลยค่ะ เช่นเคยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ